ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเลขไมล์นี่ไม่ข้ามแสน สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะฮะเช่นเคยวันนี้ที่ทิ้งท้ายไว้คลิปที่แล้วครับวันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น Isuzu Highlander ตัว หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเลขไมล์นี่ไม่ข้ามแสนนะฮะเลขไมล์ไม่ข้ามแสนราคาครับตั้งไว้เลยผมพูดให้ฟังกันตั้งแต่ต้นคลิปครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวพาดูสภาพกันนะรถที่เพิ่งเข้ามาสภาพหน้าตาเป็นแบบนี้เลยอะดูการสีสันต่างๆนะค่อนข้างเรียบร้อยรถพร้อมใช้งานครับมาพร้อมล้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะมาพร้อมล้อ สิบเจ็ด ล้อ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสอง ได้เป็นตัวสูงนะ Highlander มือจับโครเมียมมีบันไดมาแล้วนะด้านหลังมี liner มาพร้อมนะอ่ะกล้องหลังมาด้วยนะครับขอบลายสวยนะเรียบร้อยดี liner ก็มีใช้งานมาเหมือนกันนะอันนี้อ่ะว่ากันไปรถเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวไปดูภายในกันตัวนี้เป็น smart cab ด้วยอ่ะเปิดดูภายในเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเกียร์เป็นเกียร์หก speed จออะไรต่างๆ touch screen ได้คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเดี๋ยวดูเท่าไหร่เจ็ดหมื่นอ๋อดูดีเลยดูดีเลยรถเพิ่งเข้าใหม่นะสภาพแบบนี้มีรับประกันให้เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างครับหรือว่าประกันเครื่องเกียร์อะไรมีหมดตัว หนึ่งจุดเก้า นะฮะ หน้าตาเรียบร้อยผงเพจมีรอยแต้มอยู่ครบนะเครื่องแห้งนะครับผมวันนี้พร้อมใช้งานนะครับมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันตัวนี้ครับเป็น Isuzu D-Max นะฮะตัวนี้ให้อะไรบ้างราคานี้ห้าสองแปดนะฮะมีประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี สองหมื่น โลซ่อมศูนย์นะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการครับแล้วก็สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็ประกันโครงสร้างตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องเป็นตรงว่ากอใหม่ก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนเห็นแล้วชอบนะฮะคันนี้มีมาไม่บ่อยนะตัวสูงสีดำถ้าชอบตัดสินใจเร็วนิดนึงครับผมแล้วเดี๋ยวว่ากันครับผม